นมัสการค่ะปู่
เจริญพรญาติโยมที่ฟังรายการโจพารวย อ่าวันนี้เป็นวันจันทร์ เป็นวันศุกร์วันชัย เป็นวันมหาเศรษฐี เกิดขึ้นเมื่อนี้เวลาเดียว คือ สี่โมงแลง ได้ปีบได้แห่สุภสุคน อ่าสองโมงอ่าสองทุ่มครึ่ง สุภสุคนเด้อผู้ใดฟังรายการโจพารวยก็ได้ ก็ขอให้รวยสมสมปรารถนา คิดหาหยังก็ได้สมความปรารถนาด้วย มีเงินมีทองเด้อผู้ใดฝัน ดีกะที่รู้มื้อนี้ผู้ใดฝันบ่ แม่นก็สิรู้มื้อนี้เด้อ เอาใจโจเว้าต่อบัดนี้ว่า
เสียงปู่เสียงปู่คือขาดขาดหายหายค่ะปู่
อ่ามันบ่มีมันบ่เสถียร
บ่เน็ตบ่เสถียรบ่เสียงพัดลมบ่ปืดๆอะ
แม่น
มื้อ
แม่น
ตอนเที่ยงเนาะค่ะอ่า
อืม
ตอนเที่ยงเพิ่งกลับมาจากธุระเนาะค่ะก็ได้โทรหาปู่ มี เอฟ ซี บางคนถามเลขเด็ดอยู่เนาะค่ะเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวอัดคลิปปู่ก่อนสิให้เลขเด็ดฟังก่อนเนาะค่ะเลขเด็ดเอาเลข
อืม
ข้ามโขงเนาะค่ะปู่เนาะมื้อแลงเนาะ
จ้า
เพราะว่ารัฐบาลไทยอ่ะอัดไปแล้ว ก็ไปเบิ่งในคลิปเนาะค่ะ ส่วนมื้อนี้ก็สิวันเดียวกันมีไทยมีลาวออกไทยแล้วก็มาลาวลาวมื้อแลงเนาะค่ะสองเด้งเด้อคุณพ่อคุณแม่รวยก็รวยสองเด้งเด้อ จนก็จนสองเด้ง <laughs> เว้าหยอกนะเอาขอให้โชคดีสองเด้งรวยสองเด้งโชคดีสองเด้งเด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่ อ่ะมาเบิ่งเนาะค่ะแนวทางข้ามโขงวันนี้รอบเย็นรอบค่ำงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเลขออกเก้าหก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 แปดเนาะสามตัวหกหกแปดสองตัวหกหกนะหกอีหยังมาหลายกระดกกระเดียเพิ่นว่า คันว่าเก้ากลับหัวลงมาอีกก็สิเป็นเก้าก็สิเป็นหกอีกห้าตัวดีตัวเก้าบ่กลับหัวเนาะค่ะ <laughs> เอาบาดนี้วิ่งรูดแปดก็หาปู่ให้มาเข้าที่แปดเนาะค่ะ ความฝันก็คือว่าปู่เอาเนื้อให้ผู้ชายเนาะค่ะเนื้อ เนื้อก้อนหนึ่งน่ะเอาให้ผู้ชายผู้ชายนี่กันตีได้ก็น้ำห้าน้ำหก บัดนี้ไปตีด้าน อันนี้เนาะค่ะปู่ พระก็แปดบัดนี้ผู้ชายก็ห้าเฮาบ่ตีหกแหม คันเฮาตีแปดห้าแปดหกสองตัวเท่านี้ก็ได้เนาะค่ะปู่เนาะ
จ้า
เข้าเต็มๆเนาะค่ะบางทีก็ย้านเลขหลายอะนะปู่ก็ย้านเลขหลายย้าน เอฟ ซี บ่ได้ย้าน เอฟ ซี ว่าก็เลยโอ้ยเอาเท่านั้นล่ะมันว่าแต่หกเก้าเก้าหกปู่นี่ก็ไปอุบลอยู่เนาะค่ะเข้าอุบล มานี่เลขดับบนตรงๆปู่เอาอยู่เมิดดับล่างก็เอาอยู่เมิดเนาะค่ะ ก็ถือว่าต่อไปค่ะแม่นปู่ฝันว่าเอาเนื้อให้ผู้ชายนี่ต้องเอาห้าเอาหกนำแต่ผู้หญิงอ่ะมันสี่เม็ดเดียวเท่านั้นแหละผู้หญิงมันจะไปตีสี่ ตีสามมันบ่ได้เนาะกับปู่เนาะผู้หญิงเนาะ
จ้า
อายุเพิ่นเท่าไหร่ หกสิบเก้า อายุเพิ่น หกสิบแปดย่างหกสิบเก้านี่ล่ะ แต่ว่าบ่เขียนรถ เขียนเอาตรงๆ เพิ่นเกิดพ.ศ. สองพันห้าร้อยแม่นบ่ค่ะปู่คนนี้เนาะ อายุเพิ่นหกสิบเก้าที่ปู่ฝันเห็นแม่นผู้ใดฮึค่ะปู่
ของปู่นี่หกสิบแปด
อ๋อ
เอาให้เขา
อืม
เอาเนื้อให้เขาเอาโชคให้เขา
จ้ะ
อ่าเพิ่นก็เลยตีเอาหกแปดเราบ่ตีอายุผู้เอ่อผู้สอห้าร้อย
จ้ะ
เราตีหลวงปู่นี่เป็นผู้เอาโชคให้เขาก็เลยตีเอาหกแปด
อ๋อ เจ้าของก็เลยบ่ได้โชค <laughs> ได้อยู่
อืม
ได้อยู่เรื่อยๆล่ะค่ะปู่นั่น งวดที่ผ่านมานี่ก็เข้าบนเข้าล่างหกสี่หกเก้าเนาะสองงวดติดๆแล้วเด้อเลขวิ่งเลขรูดก็เข้าเนาะค่ะสองงวดแล้ว เดี๋ยวเบิ่งงวดถัดมางวดที่วันที่เก้าก็เข้าเลขวิ่งเนาะค่ะเลขวิ่งเลขรูดก็เข้าเนาะค่ะให้แปดศูนย์ออกศูนย์เก้าโอ้ยเนาะเนี่ยเสียดายมากๆ
จ้า
แต้มเดียวยังละแต้มคันซุยก็ได้อะมานี่สิตามต่อเนาะค่ะปู่แนวทางเพื่อนบ้านข้ามโขงเย็นนี้มื้อนี้เฮ็ดคลิปบ่ได้เต็มที่เด้อคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าอ่ามีงานภารกิจส่วนตัวเนาะค่ะวันที่เอ้าปากกาแดง วันที่ยี่สิบนะคะปู่อรุณหลวงปู่ปู่ฝันแล้วบ่ค่ะปู่
ฝันแล้ว
ฝันว่าจั่งใดค่ะปู่
ฝันเห็นผู้ชายมาซื้องัวจะซื้อของไผว่าที่แม่มันตายก็เลยเหลือลูกมันเราก็เลยจูงเอาลูกแต่ว่าลูกแม่สาวใหญ่ใหญ่กว่าแม่พุ่นล่ะก็เลยเอาไว้เอาแม่มันไปเลี้ยงเอาไอ้ลูกมันไปเลี้ยงแต่ว่าลูกตัวใหญ่กว่าแม่งัวมันตอนนั้นน่ะมันก็อ่ามีลูกมีท้องพุ่นละหรือฝันเห็นผู้ใหญ่บ้านเก่าเคยฝันเห็นเล่านั่นน่ะแล้วเกิดพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าอ่าเก้าสิบสี่
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่บ่จ้ะ
ปีขอ แม่น
สองพัน
เก้าสิบสี่
สี่ร้อยเก้าสิบสี่จ้ะ
เอาสี่ไปลบเอาไปสี่ไปลบเก้าก็เหลือห้า
เพิ่นน่ะเพิ่นเพิ่นเสียแล้วบ่ปู่
ยังอยู่ผู้ใหญ่บ้านเก่าแล้วก็อายุย่างเจ็ดสิบห้า มาเต็ม
อายุเจ็ดสิบห้าคันแม่นเกิดเดือนมกรากุมภานี่ อายุสิประมาณเจ็ดสิบห้าท่านเกิดเดือน
ก็เกิดเกิดมิถุนาเกิดเดือนเจ็ด
อายุเจ็ดสิบสี่จ้ะปู่
อ่าเจ็ดสิบห้าจ้า
จ้ะ อายุเนาะค่ะเจ็ดสิบสี่ย่างเจ็ดสิบห้าเนาะค่ะปู่
อ่า
เพิ่นเพิ่นไปไสก่อนพ่อพ่อใหญ่นี่
มันซื้องัว
จ้ะ
จักซื้ออยู่ไสว่าแม่มันตายแล้ว
อืม
เดี๋ยวจะลูกมันก็ลูกมันใหญ่กว่าแม่สาวใหญ่
จ้ะ
เขาก็เลยจูงเอา
จ้ะ
เลยว่า อันนั้นวิ่งเลขฝันนี่คือวิ่งวิ่งสี่กับห้า
สี่กับห้าบ่เอาโจกำลังสิเขียนสี่กับห้าตรงกันบ่ซ้นกันเลยบ่
แม่ อ่าเลข ไม่ล่ะจักสิส้นบ่ส้นแต่ว่าวิ่งสี่กับห้า
เอาสี่กับห้าจ้ะ
กินสี่
เด่นสี่เนาะโจพารวยกำลังสิเขียนสี่กับห้าว่าเป็นหยังไงมันซ้นกันโลดมันออกเนาะปู่เนาะ สี่กับห้าเดี๋ยวโจสิเอาอันนี้ดอกสินะ
อืม
เอาอัน
ก็
เอา เดี๋ยว เลขหลักเลขหลัก เปิดสมุดเบิ่งก่อนเขียนไว้อยู่ เด่นสี่อ่ะ เจ็ดสี่เจ็ดห้า
อ่า
บัดนี้อันนั้นอันนั้น จับตัวใดเพิ่นอีกนะคะปู่
สี่ห้าสี่
สี่ห้าห้าสี่เนาะค่ะ
เออแต่ว่าแม่ก็สี่หนึ่งหนึ่งสี่
สี่หนึ่งหนึ่งสี่ค่ะ
ก็ อายุแล้วก็ เจ็ดสี่เจ็ดห้าเท่านั้นแหละ
จ้ะสี่ตัว เจ็ดสี่เจ็ดห้าสี่ห้าสี่หนึ่งบ่จ้ะ
แม่นเอาสี่ตัว จ้า
เท่านี้บ่เล่า
เล่าก็เลยหาสี่หนึ่งเท่านั้น
สามตัวห้าสี่หนึ่งบ่
แต่หนึ่งสี่ห้า
ห้า
ห้าสี่หนึ่งหนึ่งสี่ห้าเท่านั้นละ
ห้าสี่หนึ่งหนึ่งสี่ห้านะคะเลขสามตัว หนึ่งสี่ห้าเอ้า
ถ้าก็รับหนึ่งว่าตามกับสี่ศูนย์ตัวเดียว
สี่ศูนย์นำบ่
แม่มันตาย
ว่า
สี่ศูนย์ก็เอาแน่
แม่มันแม่มันตายเด้
ว่าแม่มันตาย
ลูกมันยังอยู่
ลูกมันละเหลือตัวเดียวนั่นแหละเราก็เลยไปเลี้ยง ที่ได้ตั้งท้องแล้ว
ปูเลขสูตรคำนวณนั่น อ่าที่ออก หลายงวดติดๆนี่ เอาให้ เอฟ ซี เบิ่งโลดเนาะ
เออเอาลงในลงในไล่ไปเลย
เขาเจ้า บ่ให้เพิ่นเบิ่งในนี่บ่
เออในนี่ก็เบิ่ง
เนาะซั่นน่ะ
ไปเลย
คือบ่ลงคลิปให้เบิ่งแหน่ก็สิว่า เดี๋ยวเด้อค่ะขอเขียนเรียกดับลาวก่อนเนาะ ดับลาวบ่แม่นดับแนวนี้ดับลาว เลขดับแต่ว่าก็มันก็ออกคือกันเพราะว่าเพิ่นเอาลงทุกลูก เป็นเพียงแนวทางให้ดูเป็นแนวทางเนาะค่ะปู่ คันคันชอบก็ซื้อโลด คันบ่ชอบ <laughs> บ่มักก็อย่าซื้อว่านี่ ดับบนตรงๆค่ะปู่บัดนี้
ดับบนตรงๆก็มี เพราะงั้นมันหกแปดที่แม่นว่า
อ่า
อืมหกแปดก็มีเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งค่ะ
อืมแปดสอง
แปดสองค่ะ
เก้าสาม
เก้าสามค่ะ
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่ค่ะ
หนึ่งห้า
หนึ่งห้าค่ะ
อ่าก็มา สามเจ็ดโอ้สองหก
สองหกค่ะ
สามเจ็ด
สามเจ็ดค่ะ
สี่แปด
สี่แปดค่ะ
สี่แปด
อีกสองตัว
อ่าสี่แปดแล้วก็หกศูนย์ตัวห้าเก้า
ห้าเก้าค่ะ
หกศูนย์
หกศูนย์ค่ะ หลักหน่วยจ้ะปู่
อืม ดับหลักหน่วยดับหก
หกจ้า หลักสิบจ้า
สิบเก้า
เก้า เก้าบ่ค่ะปู่
แอน
ต่อไปดับล่างตรงๆค่ะปู่
ล่างมันมันเบิ้ลแล้วก็ดับเบิ้ลแล้วบัดนี้เพราะว่าเอาหนึ่งหนึ่งมาใส่อ่ะ
อ๋อ ดับเบิลบ่
ดับเบิ้ลแล้วแมน
ดับเบิลนะคะ ดับเบิล บัดนี้ดับหลักหน่วยค่ะปู่
หลักหน่วย ดับหน่วยดับเก้ากัน
ดับหลักหน่วยดับเก้า
หกกับสามเป็นเก้าเนี่ยเออแล้วหกกับสามเป็นเก้า
ดับหลักสิบ
หลักสิบดับเจ็ด
ดับเจ็ดหลักสิบ
อ่า
นี่แนวทางลาวข้ามโขงเนาะค่ะ มีเท่านี้บ่ค่ะปู่บัดนี้
อ่าอย่าว่ามันดับเด้อมันมันมันออกได้ก็สุดโต
เดี๋ยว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 
แล้วเขาจะตักแม่นพ่อแม่นนั่นแหละ
ขอเบิ่งก่อน เลขสูตรคำนวณเฮ็ดไว้มันได้อิหยังแหน่ มีสี่ มีห้า มีหก มีเก้า เอาไหนน้อ ปู่มีห้า มีสี่ มีเก้า มีหก
เอาสี่หากันแล้ว
มันก็ชนกันกับของปู่ซั่นตั่ว
ของวันจันทร์มันจะมี สองสี่ห้าเท่าเราวิ่งเอา
อ่ะ สองสี่ห้าบ่เดี๋ยวเก้าบวกหก
มันมัน
ได้ห้าเก้าลบหกเอาง่ายๆเลยเนาะเอาลบง่ายๆเอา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 เก้าบวกหกได้ห้าได้ห้าได้หกมันก็ได้ห้าได้หกคือเก่า
เออ เออ
เดี๋ยวหกบวกหกได้สองได้สองได้สามได้สองได้สามอ่ะขออนุญาตเขียนสี่กับสองก็แล้วกันเนาะปู
จ้า
สี่กับสองเพราะวันจะได้แตกต่างบอกเพราะว่าเบิ่งตามสูตรนะนะเอาอันนี้แหวกแนวเนี่ยแต่ว่าสี่เนี่ยตัวเดิมให้มันมาเบิดรถนี่สี่ห้าสอง <laughs> สามตัวแตก <laughs> อ่ะขอทวนตัวเลขนะคะแนวทางข้ามโขงของปูนะคะตามความฝันเด้อคุณพ่อคุณแม่นี่ค่ะลาวันจันทร์สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าเก้าวิ่งรูดสี่กับห้าเน้นสี่เนาะค่ะของแอดได้สี่กับสองมันก็ได้สี่กับห้านั่นแหละแต่ว่าให้ต่างกับปูเนี่ยก็จะเป็นสองเนาะค่ะตามสูตรนะมันมีหลายสูตรอ่าพศของเงินผู้ร่องผู้ใหญ่บ้านบอกค่ะปูเลื่อร่องหยังก็สองสี่เก้าสี่
ผู้ใหญ่บ้านสามสมัย
ผู้ใหญ่บ้าน
เท่าเสถียรกระโดดแล้ว
จ้ะ อ๋อผู้ใหญ่บ้านสามสมัยเพิ่นเกิดสองสี่เก้าสี่เนาะค่ะปู่อายุเจ็ดสิบสี่ย่างเจ็ดสิบห้าปู่ฝันเห็นเพิ่นแล้วก็เลี้ยงงัวงัวแม่กับลูกแม่งัวแม่น่ะตายแต่งัวลูกเพิ่นเหลือแม่นบ่ค่ะปู่
อืม
ก็สิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้คันว่าจั่งซั้นก็สิสี่หนึ่งบ่ปู่จับให้ที่สี่ห้าเนาะค่ะสี่ห้าห้าสี่หนึ่งสามตัวหนึ่งสี่ห้าเลขสามตัวเป็นสองชุดเนาะค่ะแล้วก็มีสี่หนึ่งสี่ศูนย์เนี่ยเลขหน่อยคัก <laughs> เน้นที่เลขสี่มันก็จังสี่ล่ะเนาะค่ะเผลอๆสี่กับห้ากอดกันเข้าอีกเนาะค่ะมื้อนี้เนาะบัดนี้อั่นดับบนตรงๆเจ็ดหนึ่งแปดสองเก้าสามศูนย์สี่หนึ่งห้าสองหกสามเจ็ดสี่แปดห้าเก้าหกศูนย์ดับหลักหน่วยหกดับหลักสิบเก้านะคะดับล่างตรงๆดับเบิลนะคะดับเบิลแล้วก็หลักหน่วยล่างดับเก้าหลักสิบล่างดับเจ็ดนะคะอันนี้เป็นแนวทางของปูปูเดี๋ยวสิเอาอันที่ปูส่งมาให้ให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนแป๊บนึงสละ
เออ
เลขลาวพัฒนามีเลขอะไรบ้างไหมโอ้ยเห็นหมดแล้ววันนี้ก็ตัวน้อยเลยวันนี้อ่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ลาววันนี้สูตรใหม่สูตรใหม่ของวันนี้ เนี่ย นี่ค่ะนี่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  นี่สิบหกกุมภาลาวพัฒนามี สองหนึ่งสองสี่สองหกสองแปดสองเก้า ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เจ็ด แปดสามแปดสองแปดห้าแปดเจ็ดอันนี้เข้าที่เห็นเห็นมานี่ก็งวดแรกเข้าบนล่างงวดที่ผ่านมานี่เข้า เข้าเข้าเข้าสี่อย่างคือค่ะปู่เข้าหกแปดเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าหกแปดบน อันนี้งวดนี้เนาะค่ะ สิบหกกุมภาวันนี้ลาวพัฒนา นี่ค่ะผู้ใดชอบสูตรคำนวณนะคะ จัดให้แล้ว ตามนี้นะคะคุณพ่อแม่เอา capture ค่ะ capture นี่ค่ะแคปเลย อะ แล้วล่ะค่ะปู่บานนี้
เด้อญาติโยมผู้ฟังรายการโจพารวยสุขทุกคน ผู้ใดได้เบิ่ง ช่องโจพารวย มีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็ได้ความปรารถนา ให้ได้เงินได้ทองเด้อมื้อแลงเด้อ สี่โมงแลงก็ได้ปีไปเฮ สองทุ่มครึ่งก็ได้ปีไปเฮ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวและจิตใจความตายของก็จะมากำมากายครอบครัวที่เบิ่งรายการโจพารวยขอลดส่งตำป่าภาควิสุทธิ์นันตรายทั้งปวงให้แตกหายมีแต่สุขแต่ใส่เงินทองไหลที่มาได้กินได้ทานได้สร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างกุฏิวิหารสร้างแพร่งทุกของสร้างกฐินผ้าป่าซื้อของซื้อกองซื้อระฆังถวายวัดขอให้มีอินทรีย์ชีวิตอายุมั่นขวัญยืน เก้าสิบปีให้ได้เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรของลูกของหลานต่อไปได้เข้าวัดฟังธรรมจำศีลภาวนาต่อไปเด้อสาธุ
สาธุค่ะปู่ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะปู่กราบนมัสการค่ะ แนวทางอ่าคำโค้งเนาะคุณพ่อคุณแม่เอา ปู่ให้มาแล้วเนาะค่ะความฝัน ก็เท่าความให้ฟังแล้วเนาะค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่มารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปตลอดขอทุกท่านโชคดีร่ำรวยเนาะค่ะสุผู้สุคนเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ